สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่หนึ่งมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลโกปาเดลเรย์สเปนกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่สองแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปสามต่อศูนย์ทำให้รวมผลสองนัดก็เป็นแอตเลติกบิลเบาที่เอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปสี่ต่อศูนย์แอตเลติกบิลเบาก็ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศก็จะไปพบกับเรอัลมายอร์กานะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเฟรนช์คัพกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายเรอปุยฟุตแพ้กับแลนไปหนึ่งต่อสามก็ทำให้แลนได้ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลฟุตบอล เค เอ็น วี บี คัพเนเธอร์แลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบรองชนะเลิศฟิยนูดเอาชนะโกนิงเกนไปสองต่อหนึ่งก็ทำให้ฟิยนูดได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศซึ่งก็จะไปพบกันไนเมเกน และผลฟุตบอลซาอุดีโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสอง อัลเวดาเสมอกับอัลทาวอนไปสามต่อสาม อัลราเอสแพ้กับอัลไฟฮาหนึ่งต่อสองและอัลนาเซอร์ก็เสมอกับอัลฮาเซมไปสี่ประตูต่อสี่ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นอัลฮิลาลมีอยู่ห้าสิบเก้าคะแนนที่สองเป็นอัลนาเซอร์มีอยู่ห้าสิบสามคะแนนที่สามเป็นอัลอาลีมีอยู่สี่สิบสามคะแนนที่สี่เป็นอัลทาวอนมีอยู่สามสิบเก้าคะแนนและที่ห้าเป็นอัลอิติฮัดก็มีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นอัลตาอีมีอยู่สิบแปดคะแนนที่สิบเจ็ดเป็นอัลฮาเซมมีอยู่สิบห้าคะแนนและที่สิบแปดเป็นอัฟฮาก็มีสิบห้าคะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสวัสดีครับ